ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เมื่อยท่านผู้ชมเมื่อย หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมนะมา ไปกันที่เบ็ด5 บาทนะท่านผู้ชมนะผมมา แบบเร็วๆนิดนึงนะขอแค่มีกำไรฮะท่านผู้ชมอ้าว ครั้งเดียวฮะท่านผู้ชม โอ้แม่งยังเอาว่ะเอ้ยแม่งเพิ่งกดครั้งเดียว โอ้โห ว่าผมเอาแค่นี้ดีกว่าวันนี้ขอแบบ มาแบบมีกำไรนิดนึงนะเมื่อวานก็ได้เยอะละ วันนี้ขอเอาแค่นี้พอนะท่านผู้ชมนะโอ้ยผมแนะนำไม่พอเลยโอ้โหแม่งโคตรเท่าตัว ใครไม่พอก็ไปเล่นเองเถอะนะโอ้ยมาเอาเงินซื้อมานี่ <laughs> อ่ะก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะท่านผู้ชมนะผมจะมาเล่นให้นะก็ขอขอบคุณและ สวัสดีครับมาแบบเร็วๆนะวันนี้ขอตังค์ก็พอ